สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ลุยฮอด นาปังพี่น้องเอ้ยมาฮอด มาหาหยามินนี่ <laughs> ก็จ่อยกว่าเก่าวะ <laughs> ก็จ่อยกว่าเก่า
จ้อย สวัสดีพี่น้องป้าน้องมวยอะไรยังพญา
<laughs> มันไข่กับมันไทยอิท
เวียงเว้ย
เขาเจ้ามาขายเมื่อวานมาเลาะเขาแหลกเขา
อืม
แต่ก็บ่ได้แลกเขาเราก็เลยซื้อเอา
เขาแหละมาได้
จากเขา ผู้เขาแลกเขานะเขาทิมให้ทิมให้เขาว่ะ ต่อสอบหนึ่ง
โอ้
เครื่องแรกนะสอบหนึ่งต่อสอบหนึ่งบางคนก็ได้หลายกว่านั้น
เออเครื่องแรกนะสอบหนึ่ง ตัวขาวสอบหนึ่ง
มีมันแล้วก็หัวกะหล่ำหมากแตง หมากเขือหมากพริกสุก
บ้านไหน
จ้ะ มื้อนี้เด้
พอแรกอยู่แล้วเนาะ มันหลายแนวเด้
<laughs> เขาให้หลายแล้วว่ะ อย่าแบะจนนั่นปั้นเข่งกันมันหลายอย่ากินบ่หมดพุ่นน่ะปั้นเข่งก็อันปลาเบา
อืม มุกกินพี่น้องเลย
มุกกิน หนึ่งอยู่เฮือนน่ะกันหนึ่ง
มุกใส่ขี้เถ้ายามมื้อเช้าได้กินไผ
ว่าสิเอาหมักหมู่มากก็ย่าน <laughs> ลมๆนั่นนี่ <laughs> ก็เลยเอามันแก้ว
คือได้หมอ
ชื่อ <laughs>
มันเป็นไง
ฮ่าโธ่ถูกลม
แกงข้างเมื่อวาน
แป้งทาง เมื่อวานบ่ว่าหรือเมื่อซืนนี่เมื่อวานแน่เนาะ
นอนมีคืน
เมื่อวานนี่นะ
บ่ไปทางไหนพี่น้องเอ้ยหลีอยู่ในถังลม
มันลมไปใช้บ่ได้
เห็นลงมาแล้ว
สิไสเพิ่นบ่ได้เมื่อพุ่นบ่
ไปโรงเรียน
ตอนแรกว่าสิเมื่อ
ไปแรงแล้ว
ได้ยินแชทลิ้นนำกันเมื่อวานทุกคนเพิ่นว่าเจ็บอ่อนๆแอดๆหมดเงินเป็นหมื่น <laughs> ก็เลยมาเล่นนำเพิ่นมื้อนี้
เที่ยวหาแต่หมอพี่น้องเอ้ย
ไผบ่เห็นไผทุกคนเลย อย่างที่ช่วงนี้ก็คือเห็นนั่นแหละทุกคนเลยบ่ได้ไปมาหากัน
หมอควันไปไส
<laughs> โดนเห็นกันเทื่อหนึ่งฮะ
ควันไปไหน
เอาลูก มื้ออื่นมาเฮ็ดทางเฮ็ดโรงเรียนนี่แหละมื้ออื่น
เฮ็ดหยังก็
เฮ็ดโรงเรียนจักเฮ็ดอิหยังในทางบ่หรือเฮ็ดอิหยัง
โรงเรียน ทางป่าโรงเรียน
มื้ออื่นวันเสาร์เด้มื้อนี้วันศุกร์
มันพาแล้วเขาหยุดบ่
ปูดาบ่ได้อยากลงซ้ำดอกพริกบ่ปีนี้
ไปไหนไปไหน
<laughs> ฮะ
ไปไหนไป
หลายคนนั่นแหละ <laughs> เออไผก็ปวดพากันว่าแล้วก็ปวด
เสียบ่
<laughs> สุดนี่นั่น250วันละ250
แต่เก่านี่
โตเฮาว่าสิไปอันสุดก่อนบ่ควันว่าสิไปนะวันละ200พริกหน่อย
โอ้พริกน้อยมันดอกลายนะ
ว่าสิไปว่า ไปซ้ำฐานดอกมะพริกมะพริกใหญ่ว่ะ
หักอัน สิไปบ่เดี๋ยวนี้
ไปบ่ได้ยังขัวบ่ได้เขาว่ารอที่3ที่ 4บ่
สิไปบ่พ่อบ่เมีย
ไผสิเอาบักหล่ะ
ไปสิไป
<laughs> อยากไปหมดนั่นแหละพอครีม
มีคนสิไป เราสิไปซ้ำดอกพริกน้อยถ่ะ
ก็สิบ่ได้ไปแล้วมันบ่ได้ไปมันบ่ขวมบ่ได้เด้
เอา เขาบ่ให้กวนเนาะ
อืม ทางไทยนะเขาบ่ให้ขวม
คันไปตลาดนี่ไปได้แมันบ่
อืม
คันไปทำงานก็บ่ไป
อืม
อืม
มื้อซุเราไปนั่นเขาอะนะ
ทำมาพริกน้อยนะเฮ้ย
เขาจับคนได้เด้
พริกน้อยนำดอกลายคือได ยังเคยไปอยู่
จักได้ยินแต่เขาว่าเฮาว่าเฮ็ดเป็นตามเวลาเฮาว่าพริกน้อยนะบานก็ยางมันหั้งว่า
ว่า
<laughs> เอาพริกใหญ่นี่บ่ได้เฮาว่าคันบ่หมดแล้วหิวข้าวก็ยังบ่ทันได้ขึ้น
ทำคือ คู่ยาวเด้อแต่นี่ไปกกม่วงผม
อืม
เดี๋ยวไปประมาณครึ่งเดียวเรือกำลังมาล่ะ
บานแล้ว <laughs> ผู้เดียวบ่คู่หนึ่งนะหรือว่าสองคนลัดกัน
มาแล้ว สี่ห้า อยู่คนละข้าง
เออใครดอก
อยู่คนละข้างคู่มัน
หนูน้อยบ่ทันได้มาแต่โรงเรียนทุกคนเลย
ยัง
ส่วนเพิ่นว่ากินตำบักหุ่งก็กินบ่ได้
กินบ่ได้
แกงหน่อไม้ก็บ่ได้ คาลำ
กินเผ็ดกินเค็มบ่ได้เนาะเอ้ยกินเผ็ดกินเค็มบ่ได้บัดนี้ เจ้าผัดบ่มีเหือมีแห้งแล้วบัดเนาะ
<laughs> ก็บ่มีแรงแล้ว กินแต่แนวจืดๆจางๆ
หากินยังอยู่บ้านน่ะ
จักสิหาหยังหยาเอ้ยขุดกบก็บ่คือแต่กี้มันบ่ค่อยได้ แม่ใหญ่ไปก็ได้แต่พอกิน2-3โต หมดมื้อ
อยู่พี่นะ อยู่พี่นะไผกระลุมลงมาทงนี่
ได้เยอะพอกินบ่
ไผไปก็ว่าได้ไผไปก็ว่าได้
อืม
มันเขาสากันว่าคุอัน <coughs> ทงเนี่ย บ่ได้
มันอยู่นำบางทุ่งติเดี๋ยวนี้
<coughs> บัดนี้ไผกระลุมลงมาทงนี่
อืม พอน้องมินนี่ซักผ้าทุกคน
<laughs> ว่า
<laughs> ผัวที่ดีต้องซักผ้าให้เมียใส่
อืม
<laughs> ย่าก็บ่อยู่บ่
ไป11
ฮ้าย
แม่นอยู่ งานลง11บ่10ในน้องนี่
อืมนึกว่าฉีดหวย
ปลาเลี้ยง ปลาเลี้ยง
อีแม่ไปฉีดมื้อนั้นก็ได้ปลาส่ำนี้เราตากแห้ง
ปลายัง
ปลาอิหยังเหลืองๆอะ
นี่ใน
สิแม่น
อะไรคำ
อือ ตัวเดียว
ร้อยมาเลยบ่ พอใช่จ้ะ
จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะ เงียบหมดทุกคน พู้น บ้านนาปังนี่กะ บ้านปัง
โอ้ย สิบุญนำโมงบ่ได้
เพราะว่าวันที่ 7 ขึ้นมานำแม่
โอ้
ผาจีนั่งอยู่นะ ยืนอยู่นะ
เมารวดเร็วแท้
บุญกุ้มข้าว เพราะว่าบ่มีหยังงัน
บุญเอาซื่อๆนี่
อ่ะ ว้าว เฮาอ้วนแล้วนะ ตื่นตัวเองทุกคน ยาดีกระเพาะนั่นเด้ย่า ยาน้ำดำนะ หากแต่ว่าอ้วนได้กินเลย อยากกินข้าว ยาแบบภาษาอังกฤษนะ
มันเป็นหยังกิน
จ่อย เดี๋ยวนี้ลาวเต็ม
และอยากอ้วน
เดี๋ยวนี้ลาวอ้วน แล้วกินยาดำๆหมดจักขวดวะ สามสี่ขวด
บุญบ้านปังเนี่ย บุญสมโภชพระเขาเจ้าเพียงนะ
เถิงบ่ได้อะ
อันออกมา 14 ค่ำ แต่บ่ฮู้ว่ามันถืกวันที่ใด บางคนเขาว่าที่ 14
เอาบ่ได้รวม ยังบ่รวมบ่
มันก็สิแม่นบ่จักที่ 14 เบิ่ง มันถืกช่วงบุญบ้าน บุญพระอีหยัง
เริ่มแล้ว เริ่มมีแต่บุญแล้วบัดนี้
รับมื้ออื่น 30
มีแต่บุญเลยทุกคนเลย ในบ้านน่ะก็เก็บเงิน เฮือนละพัน เฮือนละ 1,000 รวม
แม่นอีหลี ถืก
รวมกันก็ 1,120,000 กีบ
เก็บนะ เก็บไว้แท้
เก็บค้างไว้ตั้งแต่ปีกายนี่เด้ ผู้ใดอันนั้นก็จ่ายก่อน แต่ปีกายนี่
บ่ อัน
มาปีนี้ก็
ปีนี้ก็เก็บบ่
บ่ เก็บแต่ปีกายหั้นแหล้ว
ก็ได้ว่าอันเก็บ
เก็บผู้ใดแบบบ่ทันได้ให้นะ ไผก็ถามมาให้แต่ปีนี้ว่าซั่นซะ เก็บได้ปีกายนี่ก็สองสามคน แต่ก็มาเก็บบุญกุ้มข้าวนี่
เสียปีนี้
มีแต่เสียแต่ค่าอันนี้แหละ เทื่อละ 100 กับ 20,000 กีบ ข้าว 50 โล 50 โลก็สองสอบนะซะว่า 50 โลก็สองสอบเลยซะว่า ข้าวนะ
50 โล เออ แม่นแล้วเนาะ
สอบหนึ่งมันมีแต่ 30 หนึ่ง 30 ปลายนะ หายากกันแหละข้าว เพราะว่ามันเฮิงแล้วทุกคน มันก็สิ น้ำหนักมันก็สิลงแน่นั่นแหละ บ่ได้ไปไสแล้ววะ อยู่แต่ในเฮือน
บ่ได้ไปไส
แต่สิไปหาหยัง
โอ้แล้วเมื่อพุ่น
เขาสิมาหาหนูขายคือปีกายนี่ก็มันบ่มีหนูนะกะ
เอ้า คือบ่ไปเฮ้ย
มันบ่มีหยังเขาเอาหมดแต่ปีกายนี่ค่ะว่า
เฮ้ยหน้าแซงเยอะ
เฮ็ด เฮ็ดก็ส่วนหลายก็เขาหว่านเอาเดี๋ยวนี้คุมื้อนี้เขาบ่ค่อยดำเลยมันนั่นน่ะ
เขาไปปลูกยังบ่
อือ แต่เฮ็ดนาแซงอย่างเดียว ปลูกก็ปลูกอันมันหั้นแหละสับปะหลังหั้นแหละ ใกล้สิเกี่ยวข้าวนาแซงเขาเจ้าก็ขุด
คันปลูกงามงามมันเป็นน้ำท่วมบ่
อือ มันบ่ทันได้นะเป็นหัวดอกเป็นหัวก็ยังบ่ทันได้ใหญ่
ปู่ว่าอยู่มออันควันบ่ได้มาหาน้องบ่
คันมีแล้วชอบเมื่อแต่เฮิงแต่เกี่ยวข้าวแล้วพู้น เขาแถวบ้านเขาเองหากินก็ยังยากนะหญ้าหนูนะ เพราะมันอึดนะ มันหลายมันหลายแต่ปีเดียวนะ
อืม อยู่เหนือบนลายอยู่เชียงกวางเนาะ
อืม
เห็นเมียลูกไผ่เขาเจ้าว่า มันลงมาเล่นน้ำเหล้า ว่าร้ายหนูน่ะเป็นเรื่องเอาน่ะก็ตีเอาโลดเลย
อืมทำอยู่ฝั่งไทยเนาะ
อืม
ฝั่งไทยแถวบ่เลี้ยงงัวแถวป่าหญ้านะก็
ขายอะไรบ่ มันเขาว่าอยู่ภูอยู่ป่า ของกินเขาก็ได้
เขาคือบ่หาลงมาขายทางบ้านเราซะ
มันไกล
ปีนี้นะไผก็ถามหาหนู
ถ้ามีคือสิขายดีแล้ว
อือ กับลมๆนั่นนี่มันบ่ค่อยเน่าหนูนะเราขายเลาะขายถ้ามันแดดจัดนะโอ้ยเน่าไวได้กินอีกเพราะคือเราไปขายนะ ขายนู่นตกใจคือหยังนี่ <laughs> ย้านมันบ่ขาด
นอกจากว่าครัว
อือ จนบ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยไปขายหนู เพราะว่าเราคันแบบคั่วนะมันก็โอเคมันก็แช่น้ำแข็งได้อยู่ แต่แบบมันเป็นคนนะถ้าไปแช่น้ำมันก็บ่เป็นตาอีกแหล้ว ปีนี้ทางบ้านน้องมวยก็บ่มีของอยู่ของกินให้หามาขายทุกคนเอ้ย
ได้หยังเด้มาให้แน่เนาะ
<laughs> น้ำมันแก้วทงหน่อยหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ตังมาเล่น
แม่บ้านเพิ่น เจ็บท้องน้อยแน่เพิ่นยกนั่นยกนี่บ่นัก
ได้บ่
บุญมาแล้ว
ยกแนวนักบ่ได้ก็เลยให้อัน ซักเครื่องให้เพิ่น ซักเครื่องให้เพิ่นช่วงนี้หับภาระหนักแน่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ทำหน้าที่พ่อบ้านอย่างดีที่สุด
สั่งมีน้อยเว้ย
ทำมีลูกน้อยเอาโลดได้บ่แม่
<laughs> ยิ้มมาแล้วคือสิได้อยู่ดอก
ได้ปลานี้ปลาตะเพียนมันบ่ได้ได้แต่ปลานี้
ยายังสิทธิ์ อีกเดือน
เหลือน ปลาดวก
ครับเท่า
ไปนู่น
ป้าปลานิลบ่อันนี้
<laughs>
เนาะปลานิลน้อยบ่
ปะนิน
เออมันจะปลานี้น้อย
ชุดใหญ่มันซั่นนี่หยา
ไม่ใช่ปลา
ส่วนหลายก็มีแต่
เฮ้ย
ตะเพียนมันบ่ได้
ซ้ำนี่แหละ
เราเพื่อตัวหน่อย
เออปลานิลเลี้ยง
แล้วเอาซื้อโต๊ะก่อนวะ
<laughs>
<laughs> ได้ตัวได้เอาตัวนั่นแล้ว
อะห้ำบ่น่ะหรืออิหยังอะนะ
น้อยเขาก็บ่เอา
เลือกเอาอยู่ว่าห้ำมันเนี่ยเงี้ยวยั่วมาดิ
อืม เออ
เงี้ยวยั่ว
ห้ามนะฮะก็ใช่ขี้กล้วย
เออเหียดอะไรกิน
เออ
เฮ็ดคือให้ที่พังท่านี่ก็ปุ่มลง มันก็มากินฮะก็โห้ยห้ามลงมันก็มา
อืม
หมานในเพิ่นอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
หลายอีหลีทุกคน โอ้ ยายน่ะไปหาสิแต่น้ำหวย อยู่บ้านนะ
ได้อยู่บ่
มื้อนั้นเพิ่นก็ได้โตส่ำนี้นะปลานิลปลาในทองบ่ปลานิลทอง
น้ำเพิ่นยังหลายเด้
เออ
อันนี้มันเบิดลงหัว
ทุกคนมวยสิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วพ้อกันคลิปหน้าสบายด
บ่เฮ้ย เห็นอยู่ต้นมะฮุ่ง
ี